โดยทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะก็ออกมาชี้ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยต้องเพิ่มการลงทุนค่ะมากกว่าการกระตุ้นระยะสั้นนะคะโดยคุณผู้ฟังมาดู คำให้สัมภาษณ์นะคะของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะที่ไปให้สัมภาษณ์กันเอาไว้นะคะในรายการ Street Side Asia ของสำนักข่าว CNBC ค่ะที่เผยแพร่กันออกมาเมื่อวานนี้ว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยประมาณการการเติบโตเศรษฐกิจของไทยในปี 67 นี้นะคะอยู่ที่ 2.6% และปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ 3.0% โดยได้แรงหนุนสำคัญจากการบริโภคภาคเอกชนและการท่องเที่ยวค่ะรวมทั้งแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อจะอ่อนแรงนะคะในช่วงไม่กี่เดือนมานี้แต่ว่าทางแบงก์ชาติเองก็มองว่าอัตราเงินเฟ้อนั้นจะทยอยปรับตัวขึ้นแล้วก็กลับเข้าสู่นะคะกรอบเป้าหมายที่คาดการเอาไว้ระหว่าง 1-3% ภายในสิ้นปีนี้และสำหรับนะคะปัญหาเชิงโครงสร้างก็ทำให้แนวโน้มเศรษฐกิจไทยนั้นยังมีความไม่แน่ไม่นอนค่ะโดยจำเป็นต้องมีการเพิ่มผลิตภาพในขณะที่ประเทศนั้นกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยและประชากรวัยทำงานที่หดตัวลงยังไงก็ตามเนี่ยนะคะทางคุณเศรษฐพุทธนะคะผู้ว่าแบงก์ชาติเองก็ยอมรับว่าการรักษาสมดุลระหว่างนโยบายการเงินกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่มันอ่อนแรงเนี่ยเป็นงานที่ยากสำหรับแบงก์ชาติค่ะแต่ถ้าหากว่าดูเหตุผลของสิ่งที่ทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวลงเนี่ยจะพบเลยว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับสิ่งที่อ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ยมากนักโดยสำหรับนะคะอัตราดอกเบี้ยในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นระดับที่สนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอยู่แล้วและก็สอดคล้องกับความพยายามที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปและนอกจากนี้นะคะประเด็นแรงกดดันทางการเมืองเนี่ยจะไม่ทำให้แบงก์ชาติเนี่ยเสียความเป็นอิสระค่ะในการดำเนินนโยบายอัตราดอกเบี้ยและแม้จะมีแรงกดดันอย่างมากให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยก็ตามแต่ว่าแบงก์ชาติเองก็จะไม่ได้ดำเนินการตามหากไม่ใช่การดำเนินการอย่างเป็นอิสระโดยบอกเลยว่าเรื่องนี้ถูกพิสูจน์มานักต่อนักแล้วนี่แหละค่ะผู้ว่าแบงก์ชาติออกมาให้สัมภาษณ์กันเอาไว้นะคะคุณผู้ฟังคะ